ผีนางรำในโรงเรียน เรื่องที่จะเล่าดังต่อไปนี้ ได้เกิดขึ้นเมื่อนานมากแล้ว เมื่อในอดีตพี่จ๋าเธอคือสาวสวยประจำโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่ง เธอมีความสามารถพิเศษในการรำไทยเป็นอย่างมาก เวลาที่มีการจัดงานโรงเรียน เธอก็มักจะได้ทำการแสดงโดยได้ออกไปรำโชว์เพื่อเปิดงาน และเนื่องด้วยท่วงท่าที่อ่อนช้อยพริ้วไหวบิดสวดทรงองค์เอวไปมาของพี่จ๋า มันก็ได้นำภัยมาสู่ชีวิตของเธอ โดยที่เธอไม่รู้ตัว เพราะตอนที่เธอกำลังแสดงลำไทยอยู่นั้น มันก็ได้มีคนงานที่ได้มาทำงานปรับปรุงตัวอาคาร มันนั้นได้หมายตาเธอเอาไว้ ไอ้ทอยที่เป็นหนึ่งในแรงงานที่ได้เข้ามาทำการซ่อมแซมปรับปรุงตัวอาคารตึกเก่าหรือตึกนาฏศิลป์นี้ มันเป็นทั้งขี้ยาและเคยก่อคดีอนาจารเด็กผู้หญิง วันนี้มันได้เล็งพี่จ๋าเอาไว้แล้ว และในตอนที่พี่จ๋าได้เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าในห้องเก็บอุปกรณ์นาฏศิลป์ ไอ้ทอยมันก็ได้ตามเข้าไป มันได้บังคับข่มขืนและฆ่าเธออย่างทารุณโดยการบีบคอจนตาย เมื่อเสร็จสิ้นอารมณ์หมายของมัน มันก็รีบเพ่นหนีไปโดยทิ้งร่างอันไร้วิญญาณของพี่จ๋าให้นอนตายอยู่ในสภาพใส่ชุดรำไทยนั้น กว่าที่จะมีคนมาพบเจอก็ผ่านไปหลายนาทีแล้ว ไอ้ทอยได้หนีไปแล้ว แต่ไอ้ทอยก็หนีไปได้ยังไม่ทันจะได้ข้ามวัน มันก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจรวบตัวเข้าได้ ไอ้ทอยได้รับสารภาพจนหมดเปลือกกับทุกๆเรื่องที่มันได้กระทำกับพี่จ๋าเอาไว้ การจากไปของพี่จ๋ามันได้สร้างความเสียใจให้กับเหล่าครูบาอาจารย์และนักเรียนในโรงเรียนเป็นอย่างมาก เพราะพี่จ๋าเธอเป็นที่รักของทุกๆคน หลังจากเหตุการณ์อันเลวร้ายผ่านไปในครั้งนั้นก็ได้มีเรื่องเล่าลือกันมาว่า มักจะมีคนพบเจอกับดวงวิญญาณของพี่จ๋าอยู่เสมอ โดยเฉพาะกลุ่มสาวๆที่ได้ทำการร่วมฝึกซ้อมลำไทย พวกเธอมักจะเจอกันบ่อยที่สุด หลายๆคนก็บอกว่า พี่จ๋ามักจะเอ็นดูสาวๆที่เรียนลำไทยและมักจะมาชี้แนะในเรื่องรำไทยเสมอ บางครั้งก็บอกว่า พี่จ๋ามักจะออกมาหลอกหลอนด้วยการปรากฏตัวและร่ายรำ ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดที่ผ่านไปนี้ มันก็เป็นเวลารวมสิบปีแล้ว แม้เวลาจะผ่านไปนานสิบปี แต่ตัวอาคารตึกนาฏศิลป์นั้นและห้องเก็บอุปกรณ์ที่เป็นที่เกิดเหตุก็ยังคงอยู่ดังเดิม ปัจจุบันปรางได้ย้ายเข้ามาเรียนที่โรงเรียนแห่งนี้ ด้วยที่ว่าปรางนั้นเป็นคนที่มีหน้าตาสะสวยหมวยคม ทำให้ปรางไปต้องตาต้องใจกับครูนาฏศิลป์เข้าให้ ทางครูนาฏศิลป์จึงได้ทาบทามให้เธอมาร่วมฝึกซ้อมเป็นนางรำประจำโรงเรียนเพื่อแสดงในงานต่างๆ ปรางเองก็อยากจะลองอะไรใหม่ๆ เธอจึงได้เข้าร่วมฝึกซ้อมนาฏศิลป์หรือรำไทย ในกลุ่มนักเรียนที่ร่วมฝึกซ้อมรำไทยนั้น คนที่โดดเด่นและรำเก่งสุดก็น่าจะเป็นเนย เนย เธอจึงได้อาสาที่จะสอนพิเศษให้กับปรางหลังเลิกเรียนทุกวัน แม้แต่ในวันที่ทางอาจารย์ไม่ได้เรียกเข้าฝึกซ้อม ซึ่งนั่นก็ได้ทำให้ทั้งเนยและปรางก็ยิ่งสนิทกันมากยิ่งขึ้น ปรางได้มอบความไว้วางใจให้กับเนยค่อนข้างมาก จนเธอไม่รู้เลยว่ามีภัยกำลังจะมาเยือน เพราะจริงๆแล้ว เนยไม่ได้อยากจะสอนปรางโดยความจริงใจ แต่จริงๆแล้ว เธอโดนไอยะแฟนหนุ่มของเธอบีบบังคับให้มาสอนปราง เพื่อที่มันจะได้มีโอกาสเข้าหาปรางบ่อยๆ ใช่แล้วล่ะ แม้ว่าไอยะผู้นี้มันจะเป็นแฟนกับเนยอยู่ก็ตาม แต่มันก็มักจะบีบบังคับให้เนยเป็นนกต่อ ล่อลวงสาวๆไปให้มันขยี้กามอยู่เสมอ และในตอนนี้ไอยะมันก็หมายตาปรางเข้าแล้ว มันจึงได้หมายมั่นที่จะจ้องเขมือบเธอให้จงได้ เวลาล่วงเลยผ่านมาถึงในวันหนึ่ง ที่เป็นวันเหมาะแก่การลงมือ ในเย็นวันนั้น หลังเลิกเรียน ปรางและเนยก็ได้ไปซ้อมรำไทยกันที่ห้องนาฏศิลป์ตามปกติ โดยที่อายะคอยซุ่มรอสัญญาณจากเนย เพื่อที่มันจะได้เข้าไปจัดการเหยื่ออันโอชาอย่างปราง โดยแผนการในครั้งนี้เนยและอายะได้วางแผนกันเอาไว้ว่า อายะมันจะแกล้งโทรศัพท์มาหาเนย และเมื่อเนยรับสายก็จะรีบออกจากห้องไป โดยให้อ้างกับปรางว่า เนยจะออกไปคุยกับอายะแป๊บหนึ่ง และหลังจากที่เนยออกไปแล้ว อายะก็จะเข้าไปจัดการกับปรางในทันที แน่นอนว่าเนยก็ได้ดำเนินการตามแผนนั้น เธอได้รับสายจากอายะและรีบออกไป โดยอ้างว่าจะไปแค่ไม่นาน และเมื่อเนยออกไปได้ไม่นาน อายะก็ได้เปิดประตูเข้ามาภายในห้องซ้อม แรกๆปรางเองก็ไม่ได้คิดอะไรมากเธอคิดแค่ว่าไอยะอาจจะขึ้นมาตามเนยเลยคลาดกัน อีกอย่างไอยะก็เป็นแฟนกับเนยอยู่แล้วเธอก็คงไม่มีปัญหาอะไรมากนักที่ไอยะจะเข้ามารอเนยในห้องนาฏศิลป์นี้ แต่แล้วไอยะมันก็ได้เผยธาตุแท้สุดโฉดของมันออกมา มันล็อกห้องและได้พุ่งตัวเข้ามาหมายจะกระทำการมีดีมีร้ายกับปาง ปรางเองก็ตกใจแต่ไอยะยังไม่ทันจะถึงตัวของปรางเสียงเครื่องดนตรีภายในห้องก็ดังขึ้นมาก่อน มันเป็นเสียงบรรเลงเพลงดนตรีไทย เสียงนี้มันทำเอาไอยะถึงกับชะงักไปและได้มองหันซ้ายหันขวาด้วยท่าทางที่ตื่นตระหนก แน่นอนว่าภายในห้องนาฏศิลป์นี้ไม่มีใครแตะต้องเครื่องดนตรีแต่ถ้ามองกว้างๆอยู่แล้วก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนเปิดดนตรีผ่านเครื่องกระจายเสียงได้ เสียงดนตรียังคงดังคลออยู่ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงทุบประตูดังปึงปังและมีเสียงคนร้องตะโกนเรียกอายะ ซึ่งเสียงนั้นปรางก็จำได้ดีว่ามันคือเสียงของเนยเนยทำแบบนั้นอยู่พักใหญ่ก่อนที่เธอจะกรีดออกมาครั้งสุดท้ายและก็เงียบไป ในตอนนี้ทั้งปรางและอายะต่างก็มองหน้ากันเลิ่กลั่กซึ่งแม้ว่าปรางจะกลัวผีอยู่แล้วแต่เธอเองก็ยังไม่ไว้ใจอายะผู้ที่หมายจะปลุกปล้ำเธอ แต่แล้วจู่ๆก็ได้มีร่างเงาดำร่างหนึ่งค่อยๆก่อตัวขึ้นมาที่ด้านหลังของอายะ ปรางที่ได้เห็นเธอได้แต่ยืนตกตะลึงจนตาเบิกโพลง อายะได้เห็นสภาพปรางดังนั้นมันจึงได้หันหลังไปมองดูและมันก็ได้พบเข้ากับร่างที่อยู่ด้านหลัง ซึ่งนี่ก็คือร่างของผีนางรำในสภาพที่ดูน่าสะพรึงกลัว ผีนางรำเดินร่ายรำวนเวียนไปมารอบๆตัวของไอยะโดยที่ผีนางรำเธอไม่ได้สนใจอะไรปรางเลยแม้แต่น้อย ท่วงท่าที่อ่อนช้อยแบบนี้มันช่างแฝงไปด้วยความน่าสะพรึงกลัว ไอยะได้แต่กรีดร้องออกมาก่อนที่มันจะสลบเหมือดไป หลังจากที่ไอยะสลบเหมือดไปแล้วผีนางรำก็ได้หันหน้ามาหาปรางซึ่งในตอนนี้ใบหน้าของผีนางรำไม่ได้น่ากลัวเหมือนในตอนแรกๆใบหน้าของเธอมีสภาพที่สะสวย ผีนางรำได้ส่งยิ้มให้กับปรางก่อนที่เธอจะค่อยๆเลือนลางหายไป ปรางจึงได้รีบออกจากห้องนั้นและได้พบว่าเนยนอนสลบอยู่ที่ตรงหน้าห้อง ปรางจึงรีบไปหาครูและได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้กับครูฟัง แน่นอนว่าทางโรงเรียนได้ไล่เนยและไอยะออกเพื่อแลกกับการที่จะไม่เอาเรื่องพวกมันที่พวกมันทั้งคู่ได้ล่อลวงปรางคิดที่จะมากระทำชำเราซึ่งแม้แผนการของพวกมันทั้งคู่จะไม่สำเร็จก็ตาม ปรางได้มารู้ภายหลังว่าผีนางรำที่ช่วยชีวิตเธอเอาไว้ให้รอดพ้นจากชะตากรรมอันเลวร้ายนั้นก็คือพี่จ๋า นางรำรุ่นพี่ผู้ที่เคยพบเจอกับเรื่องราวสุดเลวร้ายมาก่อน แน่นอนว่าพี่จ๋าเธอย่อมไม่ต้องการที่จะให้ใครมาโดนกระทำแบบที่เธอเคยเจอ เธอจึงได้ปรากฏตัวออกมาเพื่อช่วยเหลือปราง แน่นอนว่าปรางก็ยังคงเฝ้าฝึกรำไทยต่อไป และเธอ ก็ได้ขึ้นมาแทนตำแหน่งของเนย ทุกๆครั้งที่ปรางไล่รำเธอก็มักจะรำลึกถึงพี่จ๋าผีนางรำผู้มีพระคุณกับเธออยู่เสมอ
ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ